คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ จ่ายประกันสังคมตั้งแต่ปี สองห้าสามหก ถึง สองห้าหกหก นะครับ เงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยื่นรับบำนาญแล้วคำนวณให้หน่อยนะครับ เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ที่จะคำนวณนะครับ เงินกรณีชราภาพหรือคำนวณบำนาญได้เนี่ยนะครับ บำเหน็จบำนาญได้ต้องส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็ตั้งเลย หกเจ็ด ลบ สองห้าสี่สอง ก็ยี่สิบห้า ปีเต็มนะ ณ ปี หกเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดเริ่มกันในปีนี้นะครับ คราวนี้เราต้องรู้กันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการกำหนดฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ คิดจากฐานอะไร ประกันสังคมนะครับ มาตรา สามสิบสาม คิดจากฐานเงินสมทบนะครับ คิดจากเงินเดือนของคุณนะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยคิดจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับ และณปัจจุบันยังใช้ตัวฐานนี้อยู่ ยังไม่มีการปรับฐานนะครับ ตามที่เคยมีการแจ้งนะครับ รายละเอียดมา อันนี้ยังไม่มีการปรับฐานหรือนโยบายตัวนั้นนะครับ เพราะนั้นก็ต้องรอกันนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะนะครับ มีพิมพ์คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์สอบถามเข้ามา จ่ายประกันสังคมจากปี สองห้าสามหก จนถึงปีนะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาเยอะนะครับ ทำเรื่องรับบำนาญนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ปัจจุบันยังไม่ได้รับเงินบำนาญนะครับ รอประกันสังคมแจ้งอนุมัติอยู่นะครับ รบกวนคำนวณให้หน่อยครับว่าจะได้รับเดือนละเท่าไหร่ตอนออกประกันสังคมอายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับ โอ้ย ตอนนี้ยังไม่ได้รับเหรอ นานเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ นะครับ เดี๋ยวไปคำนวณกันว่าได้เท่าไหร่ คือประกันสังคมเนี่ย เริ่มเก็บเงินเข้ากองทุน คือไม่ใช่เริ่มเก็บเงินเข้าประกันสังคมนะ ประกันสังคมมีมานานแล้ว แต่เริ่มเก็บเงินเข้ากองทุนประกันสังคมสะสมจริงๆจังๆนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการเก็บสะสม เพราะนั้นพอไม่มีการเก็บสะสม มันก็ไม่สามารถที่จะอ่า อ่า เรคคอร์ด หรือเก็บข้อมูลเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นไม่นับนะ เท่ากับว่าไม่นับ เริ่มปีต้นปีสี่สองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นปีสี่สองนะครับจำนวนปีถ้าเกิดเอา ปีนี้ปีหกเจ็ดตั้งนะครับมันประมาณยี่สิบห้าปีเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน อ่านะครับรู้แล้วว่าประกันสังคมนะครับเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีวิธีการคำนวณอย่างไรก่อนอื่นเรามาคำนวณกันคือประกันสังคมนะเรายื่นเกษียณหกหกก็ประมาณยี่สิบสี่ปีเนาะถ้าเกิด ไม่เคยขาดเลยสักเดือนหนึ่งนะครับโดยประมาณยี่สิบสี่ปี หกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทวิธีการคิดนะครับยี่สิบสี่ปีตั้งก่อนลบสิบห้าเท่ากับเก้าปีส่วนที่เกินมาส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหนทุกๆนะครับหนึ่งทุกๆปีหรือทุกๆสิบสองเดือนได้ หนึ่งจุดห้า นะครับก็เอาเก้าปีเนี่ยคูณ หนึ่งจุดห้า เลยเท่ากับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกของเดิมได้อยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนบวก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็น สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนคือ ห้าพันห้าสิบ บาทได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตเอ่อ ห้าพันยี่สิบห้า บาทไม่ใช่ ห้าพันห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า บาทต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับนี่คือฐานเงินสมทบนะถามว่าฐานอื่นเป็นยังไงด้วยฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจำนวนปีอื่นๆมันก็จะได้ตามนี้อย่างเช่นส่งสิบห้าปีได้ สามพัน ส่งสิบหกปีได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทคือส่วนใหญ่เนี่ย หลังจากสิบห้าปีขึ้นไปมันจะเพิ่มถ้าเกิดใช้ฐานนี้นะจะเพิ่มทุกๆสองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็บวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกเข้าไปเรื่อยๆสิบเจ็ดปีได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทสิบแปดปีได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสิบเก้าปีได้ สามพันเก้าร้อย บาทยี่สิบปีได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทยี่สิบเอ็ดปีได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทยี่สิบสองปีได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทยี่สิบสามปีได้ สี่พันแปดร้อย บาทยี่สิบสี่ปีได้ ห้าพันยี่สิบห้า บาทยี่สิบห้าปีได้ ห้าพัน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ